เจริญธรรมสำนึกดีครับ
นะคะว่าเราแบบทำมาแล้วก็
ก่อนที่จะมีการเข้า station ปรุงอาหารในรูปแบบต่างๆ
จากสองถ้วย เราเริ่มจาก
เก้า station ในช่วงบ่ายนะครับ
apple cider ก็คือตัวนี้นะคะ
คุณหมอสันก็ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารสุขภาพอีกหลายเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องวิธีปรุงอาหารที่สงวนคุณค่าของอาหาร ซึ่งเรียงลำดับจากการใช้ความเย็น จะเป็นการสงวนคุณค่าของอาหารที่มากที่สุดนะครับ เพราะวิตามินและเกลือแร่ไม่ได้สูญหายไปไหน
เสร็จแล้วปุ๊บเราก็
การใช้ความเย็นมาทำอาหารก็จะสาธิตให้ดูในช่วงบ่ายนะครับ
อันนี้ก็คือแอลมอน แอลมอนอันนี้เป็นแอลมอนซี่ที่ซื้อสำเร็จมาเลย
ก็คือนำผลไม้มาทำเป็นไอศครีม
แล้วก็เอามาอบ ใช่ค่ะก็คือเขาสไลด์
ที่เรียกว่า ice fruit นะครับ
มาแล้วค่ะ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
ก็จะเป็นการสาธิตวิธีปรุงอาหารโดยการใช้ความเย็นนะครับวิธีปรุงอาหารในลำดับต่อมาก็คือการตากแห้ง
อันนี้กล้วยกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอม
หรือการอัดแท่ง ก็จะเป็นการสงวนคุณค่าของอาหารที่ดี เพราะความร้อนที่ใช้ตากและก็อัดแห้งนั้นจะเป็นความร้อนที่ต่ำ
ไอตัวนี้จะเป็นเครื่อง ร้อยเออเจ็ดสิบองศา
สิ่งที่หายไปก็คือน้ำเพียงอย่างเดียว
เครื่องนี้อาจจะเป็นเครื่องที่เขาออกแบบมาสำหรับการ
ในช่วงบ่ายจะสาธิตการทำมัลเบอรี่กวนตากแห้ง
เป็นระยะแล้วสำคัญคือเราจะต้องปาดให้มัน
ซึ่งเป็นตัวอย่างของวิธีปรุงอาหารที่ใช้การตากแห้ง
พื้น หน้ามันเท่ากันนะคะเพราะว่าถ้ามันไม่เท่ากันปุ๊บ
หรือการอัดแท่งนะครับ
เดี๋ยวต้อง
การสงวนคุณค่าในอันดับที่สามก็คือการใช้ไมโครเวฟ
ถ้าเราจะทานกล้วยนะคะ เราจะใช้กล้วยที่สุกค่ะเราจะไม่ใช้กล้วยหัก
การใช้ไมโครเวฟนี้นะครับก็จะสงวนคุณค่าของอาหารได้ดีกว่า
มันอาจจะมีรสฝาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้จะให้ชิมอาจจะมีรสฝาดหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้สุก
การต้ม เพราะว่าในการต้มนั้นวิตามินและเกลือแร่ก็จะออกไปกับไอน้ำ
ลองชิมนะคะ
โดยเฉพาะวิตามินดีและวิตามินซีนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะคะ
แต่การต้มหรือนึ่งนั้นเราก็สามารถกำหนดอุณหภูมิ
ใส่นะคะ
ให้ไม่เกิน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสได้นะครับ เพราะถ้าเกินจากนี้ก็จะระเหยไปหมดนะครับ สำหรับการผัดด้วยน้ำมันนั้น อุณหภูมิก็จะเกิน หนึ่งร้อย องศา แต่ว่าก็เกินไปไม่มาก การทอดด้วยลมร้อนนั้นอุณหภูมิก็จะเกิน
ใช่ค่ะนี่คือหม้อทอดแบบ
หนึ่งร้อยองศา
อ่า ไร้น้ำมัน
บางทีก็จะสูงถึงสองร้อยองศา
นะคะก็คือหม้อทอดลมร้อนใช่ค่ะ
คุณค่าทางอาหารก็จะสูญเสียไป
เราก็จะเอาเต้าหู้ใส่ แต่ตอนที่เราเอาใส่นะคะ
แต่ข้อดีก็คือเราสามารถทอดอาหารได้
แนะนำให้ คลี่เขาออก
โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ
ใช่ให้กระจายเขาออกค่ะ ถ้าติดกันค่ะ
ในลำดับที่เจ็ด
เวลา
ก็คือจะเป็นงาขาวงาดำนะคะ
ก็คือการอบในเตา วิธีนี้อุณหภูมิก็จะสูง
งาขาวงาดำเนี่ย
สองร้อยถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส
เอ่อเราแนะนำให้ทานโดยการที่เอาไปคั่วก่อนแล้วก็เอา
คุณค่าทางอาหารก็จะลดลงมา ส่วนการย่างนั้นเป็นวิธีปรุงอาหารที่ยากที่สุดนะครับ
อ่า จะกินดิบก็ได้หรือว่าจะคั่วก่อนก็ได้นะคะ
ถึงขนาดที่อาจจะเปลี่ยน
มันมีโอเมก้าสามมีไขมันที่ดี
โมเลกุลของเนื้อสัตว์ ให้ก่อมะเร็งได้ แต่คุณหมอสันก็บอกว่าถ้านำพืชมาย่างไฟก็จะไม่มีปัญหานะครับ
แล้วก็
เพราะว่าพืชไม่มีสารก่อมะเร็งครับ ทีนี้ก็มีคนถามนะครับว่าทราบมาว่าไมโครเวฟมีคลื่นไฟฟ้า หมอสันก็บอกว่าองค์การอนามัยโลกก็ให้ทบทวนงานวิจัยย้อนหลังไป เจ็ดสิบ ปี ก็ไม่พบว่าไมโครเวฟมีความสัมพันธ์กับการก่อให้เกิดมะเร็งครับ สำหรับการใช้หม้อแรงดันนั้น ก็ทำให้สารฟูเลตที่มีในพืชนั้นสูญหายไป แต่หม้อความดันก็จะทำให้อาหารพวกโปรตีนมีความนุ่มขึ้น หม้อความดันจึงควรใช้กับพวกถั่วงาแล้วก็นัทนะครับ เมื่อพูดถึงการปรุงอาหารโดยใช้ความเย็น คุณหมอสันก็นึกถึงแกงกระด้างนะครับ ที่เคยกินตอนเด็กๆ และแนะนำให้แม่ครัวลองมาทำแกงกระด้างดูบ้างนะครับ เพราะแกงกระด้างเป็นอาหารที่เก็บไว้ได้นานครับ คุณหมอสันยังบอกอีกว่า พ่อครัวแม่ครัวต้องมีลักษณะเป็น Good Creator หรือนักสร้างสรรค์ที่ดีนะครับ ทีนี้พี่โต้งก็ถามว่าถ้าเรากินผักสดก็จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีหรือเปล่า คุณหมอสันก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาจากทางอินเดีย ตนไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ แพทย์ทางตะวันตกนะครับ ก็จะไม่รู้จักเรื่องดินน้ำลมไฟ ฤาษีนะครับก็จะนั่งทางในเพื่อเรียนรู้ระบบต่างๆภายในร่างกาย แต่หมอสันเรียนผ่าศพนะครับ เพื่อจะรู้ว่าร่างกายนั้นทำงานอย่างไร แล้วก็เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็มีคนถามนะครับว่าอาหารที่มีความเย็นนั้น จะมีผลต่อร่างกายของเราหรือเปล่า คุณหมอสันก็บอกว่าร่างกายของเรามีระบบปรับอุณหภูมิโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เรื่องต่อมาที่คุณหมอสันได้บรรยายคือเรื่องสารอาหาร
เดี๋ยวเราก็ไปดูรายละเอียด กลุ่มที่สองคือไขมันนี่เรารู้จักอยู่
สารอาหารก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วร่างกาย
เป็นอาหารให้พลังงานเหมือนกันแต่ว่าไขมันให้พลังงานเป็นสองเท่า
นำไปใช้ประโยชน์ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น หกกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต เพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าแคลอรี่เป็นของ
ก็ได้แก่แป้งและน้ำตาลเป็นอาหารที่ให้พลังงาน
ไม่ดีมีคนได้เยอะแล้วเนี่ยเราต้องไปเน้นที่ไขมัน
กลุ่มที่สองคือไขมัน
เพราะไขมันเป็นตัวให้พลังงานสองเท่า
ไขมันจะให้พลังงานเป็นสองเท่าของคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรต
กลุ่มที่สามนะครับก็คือโปรตีนนะครับ
ยิ่งอ้วนยิ่งเป็นเบาหวานยิ่งต้องระวัง
ซึ่งโปรตีนไม่ได้มีอยู่แต่เฉพาะ
ยิ่งอ้วนยิ่งเป็นเบาหวานยิ่งต้องระวัง
เนื้อนมไข่นะครับ แต่ก็มีอยู่ในถั่วและเมล็ดพืชด้วย กลุ่มที่สี่ก็คือวิตามิน
เพราะว่าโรคอ้วนก็ดีโรคเบาหวานก็ดีโรคอะไรก็ดี
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพืชเช่นเดียวกับกลุ่มที่ห้าก็คือเกลือแร่
แคลอรี่มันเกิน
ซึ่งมีอยู่ในพืชเช่นกัน
ตัวใหญ่
และกลุ่มที่หกก็คือน้ำ
ใหญ่ในพืชเหมือนกัน ที่หกก็คือน้ำหกกลุ่ม
ตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับสารอาหารแต่ละชนิด
ที่เราเรียกว่าอาหารเป็นห้าหมู่บ้างหกหมู่บ้างที่มาจากตรงนี้แหละ
ให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคาร์โบไฮเดรตก็มีอยู่สองชนิด
คาร์โบไฮเดรตหมายถึงแป้งกับน้ำตาล
คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน
อันที่หนึ่งเราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว
คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนั้นก็จะเป็นพวกที่มีโมเลกุลเล็กๆเมื่อมาทำอาหารก็จะมีรสชาติที่หวาน
กับ อันที่สองเราเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ต่างกันยังไง เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน complex
ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ก็คือแป้งในธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชที่มีหัวอยู่ใต้ดิน
คาร์โบไฮเดรต พวกนี้คือแป้งในธรรมชาติคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวยังไง
ทั้งสองชนิดนะครับต่างกันตรงที่มีกาก
คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวไม่มีกาก
และไม่มีกาก คาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวจะไม่มีกาก
เป็นสำคัญนะ คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนมีกาก
ส่วนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็จะมีกาก
เพราะฉะนั้น อาหารคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนดีกว่าอาหารคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวด้วยประการทั้งปวง
อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจึงมีประโยชน์มากกว่านะครับ เพราะว่ามีกาก ตอนที่เราทำอาหารก็
เพราะฉะนั้นเวลาเราทำอาหาร
ควรใช้พืชที่มีหัวใต้ดินแทนการใช้น้ำตาล
เราพยายามใช้คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเส้นใยเรามีสองแบบ
คุณหมอสันก็ได้อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องกากหรือเส้นใย
แบบที่หนึ่งคือเส้นใยที่ละลายน้ำได้
เส้นใยก็จะมีสองแบบนะครับ คือ
กับแบบที่สองละลายน้ำไม่ได้
แบบที่ละลายน้ำได้กับแบบที่ละลายน้ำไม่ได้
แบบละลายน้ำได้นี่ก็คือ
พวกที่ละลายน้ำได้มักจะมียางเหนียวๆ
ยางเหนียวเหนียว ใน พืช
เช่นเมื่อเราแช่ข้าวกล้องไว้ข้ามคืน
เช่นยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราทิ้งข้าวกล้องให้มัน
ก็จะมียางเหนียวๆออกมา
ข้ามคืนจะมียางเหนียวเหนียว
สารเหนียวๆที่ออกมาก็คือกากใยที่ละลายน้ำได้
แต่มันก็จะบูด
ที่เรียกว่าเพคติน
ไอ้ยางเหนียวเหนียวนั่
ประโยชน์ของเส้นใยที่ละลายน้ำได้ก็คือ จะเข้าไปดูดคอเลสเตอรอลออกมานะครับ ทำให้คอเลสเตอรอลไม่เข้าไปในกระแสเลือดนะครับ คนที่เป็นโรคไขมันในเส้นเลือดสูง ก็ต้องกินเส้นใยที่ละลายน้ำได้ทุกวัน คุณหมอสันบอกว่าเราต้องเปลี่ยนจากกินข้าวขาว มากินข้าวกล้อง เพราะข้าวกล้องก็จะมีกากหรือเส้นใย ที่ละลายน้ำได้ ส่วนข้าวขาวเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว คือไม่มีกาก
กากที่ละลายน้ำไม่ได้เป็นเป็นไงก็เหมือนเชือกกล้วยนี่แหละ
ส่วนกากที่ละลายน้ำไม่ได้เช่นพวกเชือกกล้วย
เส้น แข็ง
เราเรียกว่าเซลลูโลส
เรากินเข้าไปก็อ้วน
เมื่อเรากินกากหรือเส้นใยที่ละลายน้ำไม่ได้เข้าไป
ที่ละลายน้ำไม่ได้อะไรก็ตามที่หยาบๆเขาเรียกว่าเซลลูโลส
ก็มีประโยชน์ต่อแบคทีเรียในลำไส้ เพราะจะเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ดี
และแบคทีเรียพวกนี้พอมันกินเยอะ
ไปไล่แบคทีเรียที่ไม่ดีออกมา
มันก็จะไล่ที่ไอ้แบคทีเรียนิสัยไม่ดี
ทำให้เราท้องไม่ผูก คุณหมอสันบอกว่ามีงานวิจัยที่บอกว่า
เพราะฉะนั้นเราต้องถ้าเราเคยท้องผูกต้องเลี้ยงพวกนี้ไว้
ในมวลอุจจาระ
เลี้ยงไว้ให้มันมีพลเมืองเยอะๆมันจะประกอบกันเป็นมวล
มีกากอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบคทีเรียที่ออกมานะครับ กากที่ละลายได้ก็จะเป็นพวกเมล็ดพืชต่างๆ มันเทศ มันฝรั่ง แฟลกซีดบรอกโคลีและข้าวโอ๊ต
ได้แก่พวกเมล็ดพืชต่างๆมันเทศมันฝรั่งเมล็ด flaxseed บรอกโคลีข้าวโอ๊ตส่วนกากละลายไม่ได้นี่ก็
ส่วนกากที่ละลายน้ำไม่ได้ก็คือ รำของธัญพืช ธัญพืชขัดสีน้อยๆ ข้าวโพด เมล็ดถั่วแขก และผลไม้ที่กินทั้งเปลือกนะครับ
เป็นพวกเส้นใยทั้งหลายเส้นใย
ทั้งสองอย่างจึงมีความสำคัญต่อร่างกาย
ผลไม้ พวกเส้นใยเหนียวๆในไขมันน่ะมันจะมีสองโมเลกุลประกอบ
เรื่องต่อมาคือเรื่องไขมัน ในไขมันประกอบด้วยสองโมเลกุล
อันหนึ่งเรียกว่ากรดไขมัน
คือกรดไขมันและกลีเซอรอล
อีกอันเรียกว่ากลีเซอรอล
กรดไขมันก็จะเป็นตัวบอกคุณภาพของไขมัน
ประเด็นนั้นสำคัญอันที่สองก็คือไขมันให้พลังงานสองเท่าของคาร์โบไฮเดรตนะ
ไขมันนั้นให้พลังงานที่สูงนะครับเป็นสองเท่าของคาร์โบไฮเดรต แต่ถ้าเหลือใช้ก็จะทำให้เราอ้วน
คนเราเมื่อพลังงานเหลือใช้ก็จะอ้วน
มีความดันเลือดสูงเป็นโรคหลอดเลือดและก็เบาหวาน
จะเป็นไขมันในเลือดสูงแล้วก็เป็นโรคหลอดเลือดแล้วก็เป็นเบาหวานไขมันร่างกายเอาไปใช้ทำอะไรก็เอาไปทำเป็นเยื่อหุ้มเซลล์
ร่างกายของเรานะครับจะนำไขมันไปทำเยื่อหุ้มเซลล์
เหมือนกับเราทำฝาบ้านเซลล์
ซึ่งเราขาดไขมันไม่ได้
ขาดก็ไม่ได้นะ
และในอาหารธรรมชาติ
ขาดไขมันก็ไม่ได้แต่อย่างที่ผมย้ำเนี่ยอย่าไปกลัวว่าลูกค้าขาดไขมันจะใส่น้ำมันไม่กินไม่ใช่นะ
ก็มีไขมันอยู่เหลือเฟือ ซึ่งมีอยู่ในถั่ว งานัท และเมล็ดพืชต่างๆประโยชน์ของไขมันอีกอย่างก็คือ
ไขมันในอาหารธรรมชาติเหลือเฟือเนี่ย ข้อสำคัญก็คือไขมันเนี่ยเป็นตัวพาวิตามินมันมีวิตามินกลุ่มหนึ่ง
ไขมันจะเป็นตัวพาวิตามินกลุ่มหนึ่งเข้าสู่ร่างกาย เช่นพวกวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน
คือวิตามินที่ละลายในไขมัน
E และก็วิตามิน K
วิตามินพวกนี้จะเข้าไปสู่ร่างกายไม่ได้ถ้าในอาหารนั้นไม่มีไขมัน
เพราะฉะนั้นนะครับในสลัด ก็จะต้องมีถั่วหรืออะโวคาโด
เพราะว่า
ไม่เช่นนั้นวิตามินต่างๆในผักก็จะเข้าสู่ร่างกายไม่ได้
ไม่งั้น เราใส่ แครอท ใส่ พริกหยวกสีเหลืองเข้าไปจะเอาวิตามินเอมันเข้าไม่ได้มันไม่มีไขมันพาเข้าไป
อย่างอะโวคาโดนั้นก็มีไขมันมากกว่าทุเรียนถึงห้าเท่านะครับ
คราวนี้เรามาแบ่ง
ทีนี้เรามาทำความรู้จักไขมันอิ่มตัว
ไขมันออกตามโครงสร้างโมเลกุล
และไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ
ไขมันอิ่มตัวหมายความว่า
ไขมันอิ่มตัวก็เป็นไขมันที่
คือโมเลกุลของมันเนี่ยสมมติว่าดูรูปตรงนี้
มีโครงสร้างทางโมเลกุล
ไขมันอิ่มตัวคือแขนมันไม่ว่างมันเกาะ
ที่ไม่มีแขนว่างที่จะรับเอาโมเลกุลไฮโดรเจนเข้าไปผนวกได้อีกแล้ว
กับไฮโดรเจนหมดไม่ ไม่มีแขนไหนว่างเลยเรียกว่าไขมันอิ่มตัว
ตัวอย่างเช่นพวกน้ำมันสัตว์ต่างๆน้ำมันหมูแล้วก็เนยที่ทำจากไขมันวัว
มันจะอยู่ในสภาพของแข็ง น้ำมันมะพร้าวนี่ก็เป็นไขมันอิ่มตัว
น้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันปาล์มนี่ก็เป็นไขมัน
ทางวงการแพทย์ก็ถือว่าไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันก่อโรคหลอดเลือด
อิ่มไม่อิ่มนี้เทียบกันตามโครงสร้าง
จึงควรหลีกเลี่ยง อันที่สองนะครับก็เป็นไขมันไม่อิ่มตัว
ไขมันไม่อิ่มตัวมันก็ มันยังแบ่งออกเป็นสองแบบ
ไขมันไม่อิ่มตัวนี้มีโครงสร้างทางโมเลกุลที่มีแขนว่าง
ไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวก็คือตัวกินนั่นแหละ
ที่จะรับเอาโมเลกุลของไฮโดรเจนเข้าไปผนวกได้
อย่างเช่นน้ำมันมะกอกเป็นไข มันไม่อิ่ม
วงการแพทย์ก็ถือว่าไขมันไม่อิ่มตัว
เกือบอิ่มแต่ยังไม่อิ่ม
เป็นไขมันที่ไม่ก่อโรคหลอดเลือด
ได้ไฮโดรเจน ได้สักหน่อย
สำหรับไขมันไม่อิ่มตัวนะครับก็ยังแบ่งออกได้เป็นสองชนิดนะครับ
ไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนอย่างน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย
ก็คือ
โอ้โหยังไม่อิ่มเลยใส่ไฮโดรเจนไปมันงับใส่ไฮโดรเจนไปมันงับ
ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เป็นไขมันที่มีโครงสร้างทางโมเลกุลที่มีแขนว่าง
เวลามันงับไฮโดรเจนทีมันก็
ที่จะรับเอาโมเลกุลไฮโดรเจนเข้าไปผนวกได้อีกเพียงหนึ่งโมเลกุลนะครับ
อะไรมันหึง เหม็นหึง เพราะฉะนั้นไขมันไม่อิ่มตัวนั้นก็จะเหม็นหึงนะ
ก็เช่นพวกน้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่า มีความเสถียรและสามารถทนความร้อนได้ดีนะฮะ
เพราะว่า แทนที่จะสองมันก็จะ
มีจุดเดือดสูงถึง
เหม็นหืน
สามร้อย องศา
ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวภาษาอังกฤษเรียกว่า
ส่วนชนิดที่สองนะครับก็เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ก็เป็นไขมันที่มีโครงสร้างของโมเลกุลที่มีแขนว่าง
monounsaturated fat
ที่จะรับเอาโมเลกุลไฮโดรเจนเข้าไปผนวกได้อีกมากกว่าหนึ่งโมเลกุล เช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน แล้วก็น้ำมันลำบางชนิดนะครับ ไขมันชนิดนี้นะครับ ก็ทนความร้อนได้น้อยนะครับ แล้วก็มีจุดเดือดแล้วก็จุดไหม้ที่ต่ำนะครับ
ทำให้เราสับสนอลหม่าน
เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่อง สี่ ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับไขมันชนิดต่างๆ
ผมจะไล่ให้ดูทีละประเด็นนะ
ประเด็นแรกนะครับก็เป็นประเด็นการให้แคลอรี่
ประเด็นที่หนึ่งคือการให้แคลอรี่
คุณหมอสันก็บอกว่าไม่ว่าไขมันชนิดไหนนะครับไม่ว่าจะอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัวนะครับ
หมายความว่าการทำให้อ้วน ไขมันทุกตัวนะทุกประเภทอิ่มตัวไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเชิงซ้อน
คุณหมอสันก็บอกว่าไม่ว่าจะไขมันชนิดไหนนะครับ ก็ล้วนให้พลังงาน
ให้เก้าแคลอรี่ต่อกรัมเหมือนกันหมด
เก้าแคลอรี่ต่อกรัมเหมือนกันหมดนะครับ
แปลว่าไม่ว่าน้ำมันอะไรก็อ้วนเหมือนกันหมดนะ
นั่นหมายความว่าไขมันทุกชนิด ก็สามารถทำให้อ้วนได้เท่ากันหมด
มีงานวิจัยเปรียบเทียบไขมันทุกชนิด
ประเด็นที่สองก็คือการกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัว
ทั้ง อิ่มตัวไม่อิ่มตัวไม่อิ่มตัวก็มีไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน
งานวิจัยนะครับก็พบว่าไขมันเป็นสารเคมีที่กระตุ้นให้ผนังหลอดเลือดหดตัวได้โดยตรง
เอามาเปรียบเทียบกันฉายหนัง จากหลอดเลือดดู
ซึ่งมีผลทำให้สมองหรือหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน
ปรากฏว่าไขมันทุกชนิดทำให้หลอดเลือดหดตัว
โดยงานวิจัยพบว่าไขมันทุกชนิด
เหมือนกันหมด เลวเสมอกันหมด
กระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวได้เท่ากันหมด
ไขมันทุกชนิดนะ
ประเด็นที่สามก็คือการก่อโรคหลอดเลือด
ยัง ยึดมั่นอยู่กับข้อมูลที่ว่า
งานวิจัยพบว่าไขมันอิ่มตัว
ไขมันอิ่มตัวเป็นไขมัน
เป็นไขมันก่อโรค ในขณะที่ไขมันไม่อิ่มตัว
ไขมันไม่อิ่มตัว
เป็นไขมันที่ไม่ก่อโรค
เป็นโรค
และประเด็นที่สี่ประเด็นการทนความร้อน
ฉะนั้นไขมันอิ่มตัวนี่ก็ได้เกรด A
ไขมันอิ่มตัวเป็นไขมันที่มีจุดเดือดและจุดไหม้สูงที่สุด
ไขมันไม่อิ่มตัวได้เกรด
คือทนความร้อนได้มากที่สุดนะครับ
A ทนร้อนมากที่สุด ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวได้เกรด B
ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ทนความร้อนได้ดีรองลงมา
น้ำมันมะกอก
ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนทนความร้อนได้น้อยที่สุด
เชิงซ้อนอย่างน้ำมันถั่วเหลืองได้เกรด C ไม่ทนร้อนเลย
งานวิจัยก็พบว่าหากใช้ไขมันที่ทนความร้อนได้น้อยปรุงอาหาร
อะไรทนความร้อนอะไรไม่ทน เพราะว่าเราใช้น้ำมันสำอาง
ในรูปแบบที่ใช้ความร้อนสูงเกินจุดไหม้ของมัน
แล้วถ้ามันไม่ทนหมายความว่ามันเปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์ซึ่งทำให้เกิดความดัน
ไขมันนั้นส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นไขมันทราน ซึ่งมีผลเสียต่อสุขภาพ คุณหมอสันก็บอกว่าคนส่วนใหญ่นะครับก็ประสบปัญหา
เนยเนยนี่หมายถึงน้ำมันวัวนะ ทำให้เป็นโรคมากกว่า
ได้รับแคลอรี่จากอาหารมากเกินไป
น้ำมันมะพร้าว ลองมะพร้าวก็ได้
ก็จึงแนะนำให้กินอาหารไขมัน
แต่น้ำมันมะพร้าวก็ยังทำให้เป็นโรค
ที่อยู่ในอาหารธรรมชาติเช่นถั่วต่างๆนะครับพวกนัท
มากกว่าน้ำมันมะกอก
พวกเมล็ดพืช
หรือน้ำมัน
แต่ให้หลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันปรุงอาหาร เพราะงานวิจัยก็พบว่าในน้ำมันปรุงอาหาร
อันนี้ว่ากันในประเด็นก่อโรคอย่างเดียวเลยไม่เกี่ยวกับประเด็นอื่น
จะเพิ่มแคลอรี่ให้อาหารได้ถึง สาม เท่า ในกรณีที่จำเป็นต้องใช้น้ำมันปรุงอาหาร
มะพร้าวอยู่ในไขมันไม่ตัว
ก็ให้ใช้ครั้งละน้อยๆนะครับโดยใช้ความร้อนที่ต่ำๆและให้น้ำมันนะครับสัมผัสกับความร้อนเป็นระยะเวลาที่สั้นที่สุด
เรายังไม่มีข้อมูล ในแง่ของการทนความร้อนนะ เรายังไม่มีข้อมูลแยกว่าระหว่าง
โดยแนะนำให้ใช้น้ำมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว
ไขมันอิ่มตัวจากสัตว์กับจากพืชมันต่างกันหรือเปล่า
เช่นน้ำมันมะกอก
เราก็เลยเหมาเข่ง
หรือน้ำมันคาโนล่าในการปรุงอาหาร
น้ำมันมะพร้าวทนร้อน
เพราะเป็นไขมันไม่ก่อโรคที่ทนความร้อนได้ดีพอสมควรครับ
ถ้ามองในสี่ประเด็นความดีของ
ทีนี้นะครับพี่ตะกายธรรมนะครับก็ถามคุณหมอสันว่า
ในงานวิจัยนี่เขามี รายละเอียดให้เราไหมครับว่า
ในงานวิจัยนะฮะเขามีรายละเอียดหรือเปล่านะครับว่า
น้ำมันนี่ไปทำให้หลอดเลือดหดตัวได้อย่างไร
น้ำมันเนี่ยทำให้ หลอดเลือดของเราเนี่ยหดตัวได้อย่างไรครับ
ดีครับ อ่า อันนี้เป็นคำถามที่ออกไปในเชิงลึกนิดนึงนะฮะ การหดตัวของหลอดเลือด ตัวกำหนด
คุณหมอสันนะครับก็บอกว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยก็จะมีอยู่สามชั้นนะครับ
ว่าให้หลอดเลือดนั้นมันนุ่มหรือมันไม่นุ่ม
เยื่อบุชั้นในนะครับก็จะเป็นตัวกำหนดให้หลอดเลือดของเรานุ่ม
นุ่มก็คือมันขยายตัวดี วิธีที่มันจะทำให้หลอดเลือดนุ่มมันจะผลิตก๊าซออกมา
หรือไม่นุ่มนะฮะ ถ้าเกิดนุ่มเนี่ยก็จะขยายตัวได้ดี
ก๊าซนั้นชื่อไนตริกออกไซด์
วิธีที่จะทำให้หลอดเลือดนุ่มนะครับ ร่างกายของเราก็จะผลิตก๊าซไนตริกออกไซด์ออกมาฮะ
ไนตริกออกไซด์
ทีนี้ปัจจัยบางอย่างก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยผลิต
เอ็นโอนะฮะไนตริกออกไซด์ หมายถึงว่าการที่เราร่างกายเราขาดน้ำการกินที่มีเกลือเข้าไปเยอะ
ก๊าซไนตริกออกไซด์ไม่ได้นะครับเช่นการขาดน้ำนะครับเกลือแล้วก็ไขมันเนี่ยแหละครับ
มีไขมันเข้าไปเยอะ
แต่ก็มีอาหารบางอย่างนะครับที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
หรือโดน ยาฆ่าแมลงหรือว่าสารใดบุหรี่
ผลิตไนตริกออกไซด์ได้ดีขึ้นนะครับ
ไนตริกออกไซด์จะผลิตได้ บีทรูท
เช่นพวกบีทรูทนะฮะ แล้วก็แตงโมครับ เพราะว่าในพวกนี้นะครับเขาจะมีไนเตรตครับ
เป็นต้นนะ แตงโม พวกนี้มันจะมีอาหารเรียกว่าไนเตรต
อาหารในกลุ่มที่มีไนเตรตนะครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้คนในชุมชนนะครับเป็นโรคหลอดเลือด
ในตัวมันมีไนเตรต
น้อยลงนะฮะ
มีไนเตรตอยู่ในตัวมัน
อาหารที่มีไนเตรตนะครับ ก็จะทำให้หลอดเลือดอ่อนแล้วก็ขยายตัวได้ดีครับ ทีนี้นะครับคุณหมอสันก็พูดถึงเรื่องการใช้น้ำมันมะพร้าวทำอาหารนะครับ
ทีนี้การเอาน้ำมันมะพร้าวทำอาหาร
คุณหมอก็บอกว่าที่ศูนย์สุขภาพ Wellness We Care นี่ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้น้ำมันก็
ที่นี่เนี่ยจะถือหลักว่าไม่ใช้น้ำมันเลย
จะใช้น้ำมันมะกอกครับเพราะน้ำมันมะกอกนะครับก็สามารถทนความร้อนได้พอสมควรครับ
ไม่ใช้น้ำมันเลยดีที่สุด ถ้าจำเป็นต้องใช้น้ำมัน
แต่ก็ต้องใช้ความร้อนต่ำๆนะครับ
ที่นี่จะใช้น้ำมันมะกอกทำไมอ่ะ
แล้วก็ให้สัมผัสกับความร้อนอย่างสั้นๆนะครับ
เพราะ มันทนความร้อนได้ พอควร
ทีนี้คุณหมอสันก็พูดถึงเรื่องกะทินะครับ
แต่วิธีใช้เราจะต้อง
คุณหมอสันก็บอกว่ามะพร้าวเนี่ยไม่มีปัญหา
คือตัวมะพร้าวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยมะพร้าวทั้งลูกเนี่ยใครอยากจะกินอะไรกินได้เลย
น้ำมะพร้าวก็ไม่มีปัญหา น้ำมะพร้าวนะครับไม่มีไขมันเลยนะฮะ
มันเป็นผลไม้
ส่วนเนื้อมะพร้าวก็มีไขมันต่ำมาก
น้ำมะพร้าวก็ไม่มีปัญหานะน้ำก็คือน้ำก็ยังโอเคนะ
พวกถั่วนะครับก็จะมีไขมันมากกว่าเนื้อมะพร้าว กะทินะครับก็มีไขมันต่ำกว่าน้ำมันมะพร้าวถึงสี่เท่า
เพราะกะทิให้แคลอรี่
กะทินี่ให้พลังงาน
น้อย
สองร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะครับ
มีไขมันต่ำกว่าน้ำมันมะพร้าวถึงสี่เท่า
แต่พอมาเป็นน้ำมันมะพร้าวนี่ก็จะให้
กะทิคือสองร้อยกรัมเนี่ยจะให้สองร้อยยี่สิบ
พลังงานเนี่ยแปดร้อยแปดสิบแคลอรี่ครับ คุณหมอสันก็บอกว่าถ้าเราใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ เราก็ควรใช้ให้น้อยๆนะฮะ
แต่พอมาเป็นน้ำมันมะพร้าวแล้วคนละเรื่อง
ทีนี้ก็มีคนถามนะครับว่าการแตกตัวของกะทินะฮะเมื่อไปโดนน้ำมันเนี่ยมันจะมีโทษหรือเปล่านะครับ
พอเป็นน้ำมันมะพร้าวนี่ให้ถึงแปดร้อยแปดสิบแคลอรี่
คุณหมอสันก็บอกว่า สี่ ช้อนของกะทินะครับ
ไอ้หนึ่งช้อนน้ำมันเท่ากับสี่ช้อนของกะทิ
เท่ากับหนึ่ง ช้อนของน้ำมันมะพร้าวนะครับ เพราะว่าในกะทิเนี่ยมีกากด้วยฮะ
กะทิมันมีกากด้วย
นอกจากกากแล้วก็ยังมีวิตามินและก็แร่ธาตุด้วย
กากที่มีวิตามินมีแร่ธาตุ
แต่คุณหมอสันนะครับว่าถ้าเราจะ
เป็นเป็นพืชชนิดเดียวกันแต่ว่ารัฐบาลแคนาดาเอาไว้จดทะเบียน
ใช้น้ำมันนะครับก็ มันมีน้ำมันชื่อว่าน้ำมันแคนโนล่านะครับ
ตั้งชื่อคำว่าแคโนล่ามาจากแคนาดา
ซึ่งน้ำมันชนิดนี้นะครับรัฐบาลแคนาดานะครับเป็นผู้จดลิขสิทธิ์นะครับ
ค่าลิขสิทธิ์จะแพงไปเท่าตัว
ซึ่งมีราคาแพงนะครับ เราก็สามารถใช้
ซื้อน้ำมันเรปซีดเป็นพืชชนิดเดียวกัน
เราก็ไปซื้อน้ำมันเล็กซีดนะครับ
มีหมดแล้ว
ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันฮะ
แต่ว่านี่แพง แต่คนอ้วนคนที่ไขมันเลวในเลือดสูง
คุณหมอสันก็บอกว่าคนที่มีแอลดีแอลหรือว่าค่าไขมันเลวในเลือดสูงนะครับ
อยู่ห่างๆน้ำมันไว้ดีนะ
ก็ควรจะหลีกห่างจากน้ำมันทุกๆชนิดไว้นะครับ
ไม่ว่าน้ำมันอะไร
คุณหมอสันก็บอกว่านะครับ
โครงสร้างเคมีเขาไม่เปลี่ยนมันไม่ใช่น้ำมันมะกอก
น้ำมันมะพร้าวนะครับไม่ว่าจะสกัดเย็นหรือสกัดร้อนนะฮะ
น้ำมันมะกอกมันโครงสร้างทางเคมีมันไม่เสถียร
โครงสร้างทางเคมีนี่ไม่เปลี่ยนนะฮะ
การทำเย็นทำร้อนเนี่ยต่าง
ไม่เหมือนกับน้ำมันมะกอกนะครับถ้าสกัดร้อนหรือสกัดเย็นเนี่ยมีมีความแตกต่างกันนะครับ
นั้นน้ำมันมะพร้าวร้อนเย็นเนี่ย ละเอียด เป็นไขมันมากกว่า
เพราะว่าโครงสร้างทางเคมีมัน
เชิญเลย
มันไม่เสถียรนะครับ คุณหมอสันนะครับก็ได้อธิบายเพิ่มเติมครับเรื่องการ
คือเมื่อกี้นี่เหมือนกับว่าจะถามประเด็นแต่ว่ามันไม่ชัดเจนคือว่าน้ำมันมะพร้าวที่ผ่านกรรมวิธีจากโรงงาน
หีบร้อนแล้วก็หีบเย็นนะครับ คุณหมอสันก็อธิบายว่าน้ำมันที่ได้มาจากพืชนะครับไม่ว่าพืชอะไรก็ตามนะครับ
ซึ่งสกัดเอากลิ่นออกไปแล้ว
ก็จะปนมาด้วยกรดไขมันอิสระนะครับ
แล้วมันจะปนมาด้วยเขาเรียกกรดไขมันอิสระ
ตัวกรดไขมันอิสระนะครับก็จะเป็นตัวให้กลิ่นกับให้สีนะครับ
free fatty acid
เมื่อเราหีบเย็นนะฮะพวกพวกนี้จะมาด้วย
แต่ว่าในการผลิตแบบหีบร้อนหรือว่า
แต่ในการผลิตแบบหีบร้อนนะฮะเขาก็ต้องเอาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยไปเผาก่อน
กระบวนการเนี่ยเขาต้องเอาน้ำมันมะพร้าวไปเผาก่อน ไม่เผาก็หรือไม่ก็ใส่สารเคมีเข้าไปเพื่อจะไปจับเอา
หรือไม่ก็ใส่สารเคมีเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปจับเอากรดไขมันอิสระออก
กรดไขมันอิสระ แล้วก็เผาไล่เผาไล่
แล้วเราก็จะเอามาเผาหรือว่าใส่สารเคมีเข้าไปเพื่อที่จะ
ไอ สารเคมีที่จับกับกรดไขมันอิสระมันก็จะระเหยกลายเป็นไอ
ไล่สารที่ เข้าไปจับไอตัวไขมันอิสระนะครับให้มันกลายเป็นไอ
เหลือแต่น้ำมันมะพร้าวล้วนๆ ก็จะได้ไอ้ที่ใส
ก็จะเหลือแต่น้ำมันมะพร้าวล้วนๆฮะ
ไม่มีกลิ่น
ก็จะได้น้ำมันที่ใสแล้วก็ไม่มีกลิ่น
ดมเออ ไอ้นี่มันดีกว่าหีบเย็นมันดีกว่าเพราะมันของดี
กระบวนการหีบเย็นนะครับก็จะได้น้ำมันมะพร้าวแล้วก็กรดไขมันอิสระ
นะ แต่ไปทอดอาหารเนี่ย
พวกน้ำมันสกัดเย็นก็จะมีความหอมมากกว่า
ไอ้นี่มันจะไหม้นะมันจะไหม้ก่อนเพราะจุดไหม้มันต่ำ
แต่ถ้าเราจะไปทอดอาหารนะครับ ก็จะต้องใช้น้ำมันที่สกัดร้อนนะฮะ
จุดไหม้ของมันต่ำ
เพราะว่า มันจะไม่ไหม้ฮะ
ไอ้นี่จะไหม้ก่อน
คุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวนะครับไม่ว่าจะสกัดร้อนหรือสกัดเย็นนะครับก็จะเหมือนเดิมฮะ
คุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวไม่ว่าจะมาร้อนหรือมาเย็น เหมือนเดิม
เพราะเป็นน้ำมันที่เสถียรครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำมันที่เสถียร
โมเลกุลก็จะไม่เปลี่ยน
โมเลกุลมันจะไม่เปลี่ยน
คุณหมอสันก็จะเปรียบเทียบนะครับน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันอิ่มตัวชนิดอื่นๆนะฮะ
คือ มันมีจำนวนตัว กลมๆที่เรียกคาร์บอน
ถ้าเราดูในระดับโมเลกุลนะฮะ
คาร์บอนจับเป็นโซ่มันมีอยู่ประมาณสิบสอง
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็จะมีสายโซ่เนี่ยขนาดกลางนะครับ ก็จะมีตัวคาร์บอนเนี่ยจับตัวกันอยู่เนี่ยสิบสองตัวนะฮะ
ส่วนกรดไขมันอิสระเนี่ย ไอ้พวกนี้มัน
ส่วนกรดไขมันอิสระนะครับ ก็จะมีคาร์บอนน้อยบางทีก็สี่ตัวนะฮะ
มันจะมีคาร์บอนน้อยสี่ตัวบ้าง
บางทีก็หกตัว
หกตัวบ้าง
ส่วนพวกเนยหรือว่าน้ำมันหมูเนี่ยสายโซ่ของโมเลกุลเนี่ยก็จะยาวนะครับ
สายโซ่มันยาวมันมีคาร์บอนโอ้สี่หกตัวก็มี
บางทีก็มีคาร์บอนถึงสิบหกตัวนะครับเป็นโมเลกุลที่ใหญ่มากฮะ
สี่ตัวก็มี โมเลกุลใหญ่มาก
มันเป็นความซับซ้อนของร่างกายของเรานะครับ
อันนี้มันเป็นความซับซ้อนของร่างกายมนุษย์นะ
พวกอาหารที่มีไขมันเนี่ยเมื่อไปอยู่ที่ผนังลำไส้ของมันจะมีทางไปได้สองทางนะครับ
ส่วนทางเลือดดำเป็นทางแคบ
ทางแรกนะครับก็จะไปทางน้ำเหลืองนะฮะทางนี้นะครับมันจะเป็นรูกว้างนะครับ
เพราะฉะนั้นน้ำมันหมูน้ำมันวัว จะเข้าทางน้ำเหลือง
สิ่งที่เข้ามาก็จะเป็นโมเลกุล
ไปวนประทักษิณ
ใหญ่ๆนะฮะอีกทางนะครับก็จะมาทาง
รอบ ไอ้รอบที่ไปวนเนี่ยจะมาให้หลอดเลือด
หลอดเลือดดำนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่ตับทางแรกนะครับก็จะต้องไปวน
ไปพอกตับ ส่วนไอ้พวกที่โมเลกุลเล็กจะมาทางเลือดดำเข้าตับ
ในร่างกายของเราก่อนนะครับไอ้ตอนที่ไปวนเนี่ยก็จะทำให้หลอดเลือดของเราตีบครับ
ตับ จะเอาไปใช้งานเลยเพราะว่าไอ้นี่มันเป็น
ส่วนพวกที่มีโมเลกุลเล็กนะครับ ที่จะมาทางหลอดเลือดดำแล้วก็เข้ามาที่ตับเนี่ย
อาหารให้พลังงาน จะเป็นคนเปลี่ยน
ตับก็จะเอาไปเปลี่ยนนะครับเป็นโมเลกุลที่ให้พลังงานได้
ไปเป็นโมเลกุลที่ใช้พลังงาน
ความเชื่อเดิมนะครับก็เชื่อว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
ความเชื่อเดิมเราเชื่อน้ำมันมะพร้าวเนี่ยซึ่งเป็นสายโซ่ขนาดกลางเนี่ยมันจะมาทางนี้
ก็จะมาที่ หลอดเลือดดำนะครับ แต่จากงานวิจัยนะครับก็พบว่าในน้ำมันมะพร้าวนะครับก็จะมี
แต่งานวิจัยพบว่า น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นกรดชื่อกรด lauric acid นะ
ไอ้กรด chloric acid เนี่ยนะฮะ ซึ่งมีคาร์บอนอยู่ สิบสองตัวเนี่ยเดิมที่เราคิดว่าจะมาทางตับเนี่ยแต่มันไม่ใช่นะครับ
lauric acid มีคาร์บอนอยู่สิบสองตัว
งานวิจัยก็พบว่ามันไปทาง
เดิมที่เรานึกว่ามันมาทางนี้ไม่ใช่
ท่อน้ำเหลืองครับ เมื่อเราให้กินน้ำมันมะพร้าวเข้าไปแล้วก็ตามดูกรด
งานวิจัยพบว่ามันมาทางนี้
chloric acid เนี่ยนะครับ ก็พบว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะมาโผล่ที่
พอมาทางนี้แล้วมันก็จะไปเป็นเป็นน้ำเหลืองขุ่นเนี่ยพอมาผ่านลำไส้จะเป็นน้ำเหลืองขุ่น
ไคโรไมครอนนะฮะ แสดงว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะมาทางท่อใหญ่นะครับ
เรียกว่าไคโลไมครอน
ก็คือเหมือนกับน้ำมันหมู ส่วนที่จะไปเส้นเล็กได้เนี่ยก็จะไปได้เฉพาะพวกกรดไขมันอิสระนะครับ คุณหมอสันก็เลยแนะนำว่าถ้าใครชอบน้ำมันมะพร้าวก็โอเคนะครับ แต่ว่ารับประทานให้น้อยๆนะฮะ ถ้าให้ดีนะครับเราใช้กะทินะครับก็จะดีกว่านะฮะ เพราะว่ามีทั้งกากมีทั้งวิตามิน แล้วก็มีทั้งแร่ธาตุนะครับ แล้วก็แคลอรี่ต่ำกว่า หลังจากนี้นะครับอีก หก ชั่วโมงนะครับก็จะเป็นการสาธิตการปรุงอาหารทั้ง เก้า station นะครับ ก็เชิญติดตามรับชมต่อได้ทางบุญนิยมทีวีนะครับ ก็เจริญธรรมสำนึกดีครับ